สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับออมอีกแล้วนะคะ แล้วออมเชื่อค่ะว่าช่วงนี้เนี่ยหนุ่มๆสาวๆออฟฟิศหลายๆคนนะคะต้องมีการ work from home อยู่แน่นอน รวมถึงน้องๆนักเรียนนักศึกษาด้วยที่มีการเรียนออนไลน์กันมากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะคะออมจะมาแนะนำเจ้าตัวแท็บเล็ตค่ะทุกคนที่บอกเลยค่ะว่ารุ่นนี้เนี่ยสเปคดีคุณภาพสูง แต่ว่าราคาสบายกระเป๋าค่ะ จะเป็นรุ่นอะไรเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันค่ะ แล้วรุ่นที่ออมพูดถึงนะคะทุกคนนั่นก็คือรุ่นนี้นั่นเองค่ะแท้ หัวเว่ยนะคะ MatePad สิบจุดสี่ ค่ะทุกคนบอกเลยนะคะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขามีการอัปเดตเวอร์ชันมาจากรุ่นก่อนค่ะ สเปคดีนะคะ คุณภาพสูงและก็ราคาต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยค่ะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขามีอะไรให้บ้างค่ะ เริ่มแรกนะคะ แกะกล่องมาเราก็จะเจอกับนี่ค่ะตัวเครื่องนะคะ HUAWEI MatePad สิบจุดสี่ นะคะ ดีไซน์บางเบาสวยงามแบบนี้ค่ะ ตัวที่สองนะคะที่เขาให้มาก็จะเป็นในส่วนของตัวอะแดปเตอร์ค่ะทุกคนนี่นะคะเป็นอะแดปเตอร์ตัวชาร์จขนาด สิบ วัตต์นะคะ และก็จะมีส่วนของสาย ยู เอส บี Type C ค่ะมาให้แบบนี้นะคะ นอกจากนี้ก็จะมีพวกคู่มือการใช้งานนะคะ ใบรับประกันสินค้า พวกเข็มจิ้มซิมอะไรต่างๆนะคะ อยู่ในกล่องนี้ด้วยค่ะ ต่อมาเขาก็จะมีในส่วนของนะคะ เป็นสายเคเบิลนะที่ใช้ในการเสียบหูฟังนะคะ แจ็คขนาด สามจุดห้า มิลมาให้ด้วย ใครที่มีหูฟังอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถใช้หูฟังนะคะ ตัวเดิมเนี่ยของคุณเสียบเข้ากับสายเคเบิลตัวนี้ แล้วก็ใช้งานในแท็บเล็ตเครื่องนี้ได้ทันทีค่ะมาดูกันที่ดีไซน์ของหน้าจอกันบ้างนะคะ ทุกคนบอกเลยว่า HUAWEI MatePad สิบจุดสี่ ค่ะ รุ่นนี้เนี่ยนะคะเขามีขนาดของหน้าจออยู่ที่ สิบจุดสี่ นิ้วค่ะ และก็มีดีไซน์ของความกว้างนะคะ ทุกคนอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า มิลค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าเบาบางมากนะคะ ทุกคนรุ่นนี้ นอกจากนี้ค่ะสีที่ออมได้มานะคะ จะเป็นสี Midnight Grey นะ เนื้อสัมผัสจะเป็นแบบด้านนะคะ ด้านหลังก็จะมีเขียนว่าหัวเว่ยนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ดีไซน์ด้านเนี่ยมันก็จะดีอย่างนึงตรงที่ก็จะจับนะคะ เห็นรอยนิ้วมือได้ค่อนข้างน้อย แล้วก็ป้องกันพวกรอยขีดข่วนต่างๆด้วยค่ะ ดีไซน์ของกล้องนะคะ กล้องหลังก็จะอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ ส่วนดีไซน์ของกล้องหน้าจะอยู่ด้านบนบริเวณแนวนอนแบบนี้นะคะ นี่จุดตรงนี้นะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นปุ่มนะคะในการเปิดปิดเครื่องนะคะ ก็จะอยู่บริเวณด้านบนแบบนี้นะคะ ส่วนฝั่งขวามือค่ะ ก็จะเป็นปุ่มในการเพิ่มแล้วก็ลดเสียงนะคะ ส่วนบริเวณฝั่งซ้ายก็จะเป็นนะคะตัวที่สำหรับใส่ซิมนะคะ ด้านล่างนะคะก็จะเป็นนี่ค่ะ นี่เป็นตัวช่องสำหรับเสียบสาย ยู เอส บี Type C นะคะ และจุดเด่นอีกจุดหนึ่งค่ะทุกคนของแท็บเล็ตรุ่นนี้ที่อยากจะบอกก็คือเขามีลำโพงมาให้ถึง สี่ ตัวด้วยกันค่ะ ก็คือบริเวณด้านบนนะคะ เป็นลำโพง สอง ตัวแบบนี้ แล้วก็ด้านล่างค่ะ เป็นลำโพงอีก สอง ตัวแบบนี้นะคะ แถมไมโครโฟนนะคะ ก็ยังมีมาให้ถึง สี่ ตัวเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะดูหนังฟังเพลงคุยงานประชุมงานวิดีโอคอลอะไรเนี่ยค่ะ แท็บเล็ตรุ่นนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆค่ะ แถมลำโพงนะคะ เขาผ่านการจูนเสียงจาก Harman Kardon ด้วย ซึ่งถือว่าเป็นแบรนด์เครื่องเสียงระดับโลกนะคะ แน่นอนค่ะว่าเสียงที่ได้เนี่ยก็จะมีความชัดใสแจ๋วแล้วก็คุณภาพดีแน่นอนค่ะ มาดูกันที่สเปคของหน้าจอกันบ้างค่ะทุกคนรุ่นนี้นะคะหน้าจอเป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ค่ะ ซึ่งมีความคมชัดระดับ สอง เค นะคะ แถมชิปเซ็ตค่ะ เขายังใช้ Kirin แปดสองศูนย์ นะ ซึ่งมีการอัปเดตนะคะจากรุ่นเก่าด้วยค่ะ และในส่วนนะคะของตัวแรมก็ให้มาถึง สี่ กิกะไบต์ นะคะ แล้วก็รอมให้มาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เลย อัตราการ refresh rate ของหน้าจอก็อยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ค่ะ ซึ่งถือว่านะคะสเปคของหน้าจอนะไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงใช้งานต่างๆ ก็ถือว่าสามารถทำได้ดีเลยทีเดียวค่ะ มาถึงเรื่องกล้องกันบ้างค่ะทุกคน รุ่นนี้นะคะเขาให้กล้องหลังค่ะมาถึง แปด ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็เป็น auto focus ด้วย ในส่วนของกล้องหน้าค่ะก็ให้มาที่ แปด ล้านพิกเซลเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีโหมด Beauty มาให้ด้วยค่ะ เพื่อให้เรานะคะปรับสภาพผิวของเราได้ทำให้เรานะคะสนุกกับการถ่ายรูปแล้วก็การเซลฟี่มากยิ่งขึ้นค่ะ มาในส่วนของแบตเตอรี่กันบ้างนะคะทุกคนรุ่นนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าเขาก็ค่อนข้างให้แบตมาจุเลยทีเดียว เพราะว่าเขาให้มาถึง เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์เลยทีเดียวค่ะ ก็เรียกว่าเพียงพอนะต่อการใช้งานตลอดทั้งวันค่ะ นอกจากนี้นะคะทุกคนรุ่นนี้เนี่ยเขายังมาพร้อมกับ Huawei Smart Keyboard นะคะที่เราจะสามารถแปลงแท็บเล็ตของเรานะคะให้กลายเป็นโน้ตบุ๊กขนาดย่อมได้ ไม่ว่าเราจะไปทำงานที่ร้านกาแฟนะคะทำงานนอกออฟฟิศหรือว่า work from home ที่บ้านค่ะ เราก็สามารถนะคะจดเลคเชอร์หรือว่าพิมพ์งานได้อย่างสบายๆ เพียงแค่ใช้ Huawei Smart Keyboard ตัวนี้ค่ะสำหรับการเชื่อมต่อนะคะของ Huawei Smart Keyboard ตัวนี้ก็สามารถทำได้ง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่ครั้งแรกนะคะ ให้เรากดเปิดบลูทูธนะคะแล้วก็กดเชื่อมต่อกับ Huawei Smart Keyboard ค่ะ เพียงครั้งเดียวนะ ในครั้งต่อๆไปค่ะ เราก็สามารถแค่ดึงแท่นแม่เหล็กออกมา แล้วก็เชื่อมต่อ มันก็จะสามารถเชื่อมต่อกันได้ทันทีค่ะ เรียกได้ว่าใช้งานง่ายสะดวกแถมยังน้ำหนักเบาพกพาไปไหนมาไหนได้อย่างสบายเลยค่ะสำหรับ HUAWEI MatePad สิบจุดสี่ รุ่นนี้นะคะ เพียงแค่เราสไลด์เปิดด้านข้างค้างแบบนี้ค่ะ เราก็จะเป็นแบบว่าคีย์ลัดนะที่ทำให้เราเปิดแอปต่างๆ ได้เลยนะคะ ทั้งสองข้าง รวมถึงค่ะรุ่นนี้เราสามารถนะคะเลือกเป็น Desktop Mode ได้ด้วย ก็คือการแสดงผลเนี่ยจะเหมือนกับเรานะคะเปิดโน้ตบุ๊กนะคะทั่วๆไปเลยเป็นการแสดงผลแบบเดสก์ท็อปแบบนี้นะคะทุกคนนี่เราก็สามารถเลือกเปิดแอปได้จากตรงนี้เลยนะคะ รวมถึงถ้าเราอยากจะจดโน้ตอะไรนะคะ เพียงแค่กดปุ่มตรงนี้เราก็สามารถจดโน้ตต่างๆ ได้แล้วนะคะ สะดวกสบายมาก และถ้าเราอยากจะกลับค่ะไปโหมดของแท็บเล็ตแบบเดิมเพียงแค่กดปุ่มออกนะคะ เราก็สามารถกลับมาเป็นปุ่มแท็บเล็ตแบบเดิมได้แล้วค่ะและนอกจาก Huawei Smart Keyboard ค่ะทุกคนเขายังมีนี่นะคะ เป็น Huawei M Pencil ค่ะบอกเลยนะว่า ไม่ว่าเราจะพิมพ์งานที่ Smart Keyboard นะคะ หรือว่าเราจะจดเลคเชอร์เวลาอาจารย์สอน หรือว่าเวลาประชุมงาน รวมถึงอยากจะวาดรูปนะคะ อยากจะทำลายเส้นอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ยังมีปากกา M Pencil มาด้วย การเชื่อมต่อก็ง่ายเหมือนกันค่ะ เพียงแค่เปิดบลูทูธนะ แล้วก็กด Connect กับปากกา M Pencil นะคะ เพียงเท่านี้ค่ะเราก็จะสามารถใช้งานได้ง่ายนะคะ แถมยังพกพาไปไหนมาไหนสะดวก ไม่ว่าจะเป็น Smart Keyboard หรือว่าจะเป็น M Pencil ค่ะ นอกจากนี้นะคะ Huawei MatePad สิบจุดสี่ รุ่นนี้เขายังสามารถนะคะ เปิดหน้าต่าง สอง หน้าจอพร้อมกันได้ด้วยค่ะ นี่นะคะ เพียงแค่สมมติว่าเราเปิดแอปแรกอยู่ค่ะ เราต้องการเปิดแอปที่สองนะคะ เราก็กดสไลด์ด้านข้างแล้วก็กดเปิดแบบนี้ อ่าเพียงเท่านี้ค่ะเราก็สามารถใช้งาน สอง แอปนะคะ ได้พร้อมๆกันแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเลือกดูรูปภาพต่างๆ หรือว่าจะเป็นการจด short note นะคะ เราก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ บอกเลยนะคะว่า HUAWEI MatePad สิบจุดสี่ รุ่นนี้เนี่ยสเปคดีนะคะ คุณภาพสูงแถมราคายังเบาๆ ไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาท เพราะว่าเขามีราคาเพียงแค่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ นอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีอีก สอง รุ่นค่ะ ได้แก่ HUAWEI MatePad ที แปด นะคะนี่ซึ่งมีขนาดหน้าจออยู่ที่ แปด นิ้วนะคะ ราคานะคะเริ่มต้นเพียงแค่ สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ และก็ยังมีนี่นะคะ HUAWEI MatePad สิบ เอส ค่ะทุกคนที่มีหน้าจอนะคะ ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ทั้ง สาม รุ่นนี้นะคะบอกเลยว่าน่าสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจรุ่นไหนนะคะก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อได้แล้วนะคะ ที่ร้าน ที จี Phone ทั่วประเทศ ที จี Phone ออนไลน์หรือว่าเว็บไซต์ของ ที จี Phone ก็ได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ออมต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ